พบกันด้วยนะครับกับช่อง No Name ครับผมนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก No Name ทุกท่าน ช่วงนี้ก็ F30 กันรัวๆพยายามหาสภาพดีๆ สวยๆนะครับมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน วันนี้ดุกมาพร้อมกับ 320d M Sport ปี 2015 เลขไมล์แค่ 117,000 รถมือเดียวเข้าศูนย์ทุกระยะ สวยๆ แบบนี้ราคา 1,69,000 บาท เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับว่าสภาพความสมบูรณ์เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมมาเริ่มที่ห้องเครื่องกันเลยซีรีส์3โฉม F30 เนาะเป็นแบบดึงฝากระโปรง 2 ครั้งแล้ว งัดขึ้นได้เลยนะครับ สะดวกมากๆ รถมือเดียวศูนย์ทุกระยะ ไม่มีประวัติอุบัติเหตุหนักนะครับ สภาพสวยๆ เครื่องแห้งๆ สภาพตัวถังเนียนๆนะฮะตามสไตล์นะครับรถของเรา คันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลนะ 2,000 cc Twin Power Turbo เทอร์โบ 1 ลูก เกียร์ไฟฟ้า 8 สปีด ก็ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้า ก็น้ำมัน 1 ถังกรุงเทพเชียงใหม่เหลือ เหมือนที่ดุ๊กพูดบ่อยๆ นะครับ รุ่นนี้ประหยัดจริงๆ ห้องเครื่องสวยๆ เดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันครับผม สภาพสีโดยรวมก็เนียนๆ กริบๆ สีนี้ชื่อ Estoril Blue นะครับ ก็เป็นสีของตระกูล M ในหลายๆ คันนะ ส่วนใหญ่ M ก็จะใช้สีน้ำเงินอมฟ้าๆแบบนี้นะครับแต่ก็มีเฉดแตกต่างกันไป ด้วยความที่เป็น M Sport เนาะก็จะได้ชุดแต่ง M รอบคันนะครับ ประกอบไปด้วยกันชนหน้าสเกิร์ตข้าง กันชนท้ายล้อนะครับผมที่หน้าหลังไม่เท่ากัน แล้วก็พวงมาลัยไฟหน้าเป็นออโต้นะครับผม เป็นแบบโปรเจคเตอร์ซีนอนกระจังหน้าสีดำนะครับสปอร์ตดุๆนะครับผมมีตัดหมอกหน้ามาให้ เซ็นเซอร์รอบคันหน้าหลัง ล้อ M โรงงานขอบ 18 นะครับ ยางหน้า 225 ยางหลัง 255 นะล้อ M และ5ก้านคู่สวยๆแบบนี้ ยางก็เป็น run flat ยางศูนย์เลยนะ ยางเป็นยางปลายปี 19 นะครับ ก็ค่อมๆปี 20 นั่นแหละนะฮะใช้ได้อีกนานครับ ดอกเต็มยางนิ่ม ข้างๆก็จะเจอแบช M แบบนี้ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างสวยจริงๆ ส่วนตัวเป็นคนชอบสีนี้ไงนะครับผมนะสภาพยางหลังสวยๆ กันชนท้ายแบบ M ไฟเบรกก็เป็นแนว L shape นะตามสไตล์เขาก็คือเป็นตัว L ลักษณะนี้นี่อย่างนี้นะฮะ ระบบเตะเปิดเตะปิดทำงานสมบูรณ์นะครับ แล้วก็นี่เลย มีกล้องมองหลังด้วย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ นะครับเพราะซีรีส์3ส่วนใหญ่มันไม่มีกล้องมองหลัง เจ้าคันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ ด้านขวาเป็นแบช 320D นะครับผม ก็บ่งบอกว่าชั้นดีเซลนะครับ มาดูในส่วนของ ที่เก็บของกันดีกว่า เตะเปิดก็ได้นะ เมื่อกี้เอามือเปิดเอาง่ายดีนะฮะ ตะข่าย สัมภาระนะครับอยู่ครบนะฮะสภาพ ห้องเก็บของก็สวยๆนี่ First Aid ยังอยู่เลยนะครับ ช่องเก็บของพิเศษใต้ ตัวใต้แผ่นสัมภาระก็สภาพสวยงามนะครับผม โอเค ภายนอกสวยๆแบบนี้เดี๋ยวไปดูภายในรถกันครับ คันนี้มันมีระบบ Smart Key เนาะก็จะต้องลองกันนะครับล็อกรถนะฮะ แตะตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟกระพริบนะครับถ้าปลดล็อกก็สอดมือเข้าไปที่มือจับแบบนี้นะฮะ ก็เปิดได้เลยทำงานสมบูรณ์ครับผมเปิดออกมาเราก็จะเจอกับการตกแต่งหนังสีดำเนาะแล้วก็แถบอลูมิเนียมนะครับทรงลายหกเหลี่ยมปุ่มปรับกระจกหน้านะฮะกระจกสีบาน ล็อกกระจกแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับปุ่มไฟออโต้ ตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลัง เบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้า memory เฉพาะฝั่งคนขับตามสไตล์ BMW เดี๋ยวเราไปนั่งข้างในแล้วสตาร์ทเครื่องดีกว่าครับ ร้อนไส้แตกมากๆเลยกุญแจก็จะเป็นนะทรงแบบนี้นะฮะแล้วก็คาดสีน้ำเงินนะบ่งบอกว่าเป็น M Sport พกไว้กับตัว เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับ โอเค เลขไมล์ 117,000 เข้ามาก็จะเจอกับนี่เลยพวงมาลัย M ทรงเล็กพร้อม Paddle Shift เนาะ Cruise Control ระบบบลูทูธปรับเพิ่มเสียงต่างๆ ปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวานะครับ ตัว A ก็คือออโต้นะ แล้วก็ การไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับ อย่าว่าดุกเลยเนาะบางทีดุกก็สับสนแล้วการไฟเลี้ยวกับการปัดน้ำฝนเนี่ยมันสลับไปสลับมาทุกวันวันละ 3-4 คัน กระจกมองข้างกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้ว iDrive แบบหน้าจอใหญ่แปลว่ามี Navi นะครับ แล้วก็มี ฮาร์ดดิสก์ไว้เก็บเพลงด้วยนะครับผมอีก 20 จิกนะฮะ ถัดลงมานะ วิทยุของ BMW นะครับ เล่น DVD ได้แต่ ดูขณะขับรถไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดหนังแล้ววิ่งไปมันก็ตัดนะครับ จอก็ดับ ต้องเอาไปปลดล็อก แอร์ดิจิตอล2โซน ช่องเก็บของ ตามสไตล์ซีรีส์ 3 ที่ใส่แก้วน้ำก็ต้องเอาไปเก็บไว้เกะหน้าเหมือนเดิม เพราะว่ายังไม่ LCI นะครับ ถัดมา เกียร์ไฟฟ้า 8 สปีด เป็นระบบที่ปลอดภัยนะ ถ้าไม่กด เบรกแล้วกดปลดล็อกเขาก็ไม่ไอ้นี่ให้ ไม่เข้าเกียร์ให้ โหมดการขับขี่ 4 โหมด ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มี Sport Plus นะครับ Sport Comfort ซึ่งเป็นทุกครั้งที่สตาร์ทรถแล้วก็ Eco Pro ทุกอย่างตามชื่อครับผม ถ้าใช้งานทั่วไป อยากได้ขับสนุกก็สปอร์ตก็พอเพราะ Sport Plus รถมัน drift ได้นะครับ แล้วพอเป็นเครื่องดีเซลแรงบิดเยอะๆเนี่ย โหกดแล้วมันสไลด์เลยนะหมุนนะครับผม เอาแค่สปอร์ตเฉยๆก็พอ Sport Plus ใช้ในสนามเท่านั้นเนาะเบรกมือเป็นแบบดึงๆ แล้วก็ ปุ่ม iDrive เป็นตัวใหญ่นะครับ ก็ zoom in zoom out ได้ เขียนตัวหนังสือได้นะครับ สภาพเบาะมีรอยยับบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังสวยอยู่ไม่มีฉีกขาดนะครับ ไหนเกะหน้า manual ก็ยังอยู่นะครับ ช่องเก็บของตรงที่วางแขนนี่ ก็สภาพสมบูรณ์นะครับผม โอเค ในส่วนของการขับขี่คันนี้ก็เครื่องเกียร์พวงมาลัยช่วงล่างสภาพพร้อมใช้ ที่สำคัญคือแน่นอนดุ๊กบอกทุกคลิปเลย รถดีเซลเบนซ์ดีเซล BM เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันประหยัดสุดๆนะครับ ใช้คำว่าประหยัดสุดๆประหยัดไม่ประหยัดก็เนี่ย น้ำมันครึ่งถังเกินมานิดนึงเนาะตามมิเตอร์นี่จอดนะ588 โล ถ้าสมมุติว่าน้ำมันเต็มถังนะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณ 900 กว่าๆถึงพัน มันประหยัดมากจริงๆขับสนุกสไตล์ BM อยู่แล้ว ขับดีขับสนุกนี่สภาพด้านหน้าสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูสภาพของเบาะหลังกันบ้างครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับที่วางขาก็เหลือๆ10 กว่าเซนมีช่องแอร์หลังให้ นะไม่ต้องห่วงเรื่องการกระจายความเย็น แต่ก็ถ้าพูดถึงเรื่องความเย็น เอาว่ากันตามตรงเอารถยุโรปมันเย็นสู้รถญี่ปุ่นไม่ได้นะ รถญี่ปุ่นทำแอร์เย็นเย็นจนน่ากลัวนะครับแต่ก็ ถือว่าความเย็นทั่วถึงนั่นแหละอาจจะเปิดพัดลมแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ใครที่ใช้ญี่ปุ่นมาแล้วมาใช้ยุโรปอาจจะบ่นเรื่องตรงนี้นิดนึงว่า เอ๊ะทำไมแอร์เบนซ์แอร์ BM มันไม่ค่อยเย็นน่าเป็นแบบนี้ครับ เป็นธรรมชาติเขา เพราะว่าด้วยความที่เขาอาจจะเป็นรถเมืองหนาวเนาะนะครับ ช่องเก็บ สัมภาระสภาพสมบูรณ์นะครับผม มีจุดยึดเบาะเด็กให้ 2 จุดมีม่านหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็นี่ที่วางแขน พร้อมช่องใส่แก้วน้ำ นะครับ นั่งสบายขับสนุกมากๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆ กับราคา 1,69,000 เนาะใครอยากได้ดูว่ารีบเลย นะครับ สภาพนี้มีมาไม่บ่อย เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับผมว่าเจ้า 320D M Sport คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ ก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับเจ้า 320D M Sport คันนี้เนาะได้สภาพสวยๆ สีพิเศษประจำ M Sport นะครับ สี Estoril Blue ปี 2015 นะ เลขไมล์117,000มือเดียวประวัติศูนย์ทุกระยะ ราคา 169,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มนะครับ ใครอยากได้รถ BM เครื่องดีเซล ประหยัดน้ำมันสุดๆ ดูแลง่ายสภาพสวยๆ แล้วเบื่อสีขาวสีดำ เจ้านี่เลยตอบโจทย์ นั่ง 4 คนหลวมๆเหมือนที่ทุกบอกไว้ในรถนะฮะ 5 คนก็ได้แต่ 4 คนเนี่ยสบายสุดๆ ก็ไปได้ทุกทิศทั่วไทย service ศูนย์ก็ได้ service อู่ก็ได้นะครับ เครื่องลูกนี้ทนอยู่แล้ว ยางที่พร้อมใช้งานเนาะปลายปี 19 ก็เอาไปก็ ใช้งานได้เลยนะฮะรถประหยัดประหยัดแบบนี้ สนใจยังไงติดต่อกันเข้ามานะครับ ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่ คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะขายเฉยก็โทรมาคุยเรื่องขายฝากกันได้นะครับผมนะเราก็มีบริการด้านนี้ด้วยรับฝากขายรถ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง โนเนม ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานโนเนมทะยานสู่ 80,000 sub ไปด้วยกัน วันนี้ทุกขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ